เตรียมตัวย้ายบ้านใหม่ครับ เราย้ายของจากบัดดี้ขึ้นมาอยู่คันนี้นะครับ คันนี้เป็นรถที่ลูกค้าฝากขายไว้ นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เราขออนุญาตเจ้าของรถแล้วว่าเดี๋ยว เรารีโนเวท รถเสร็จแล้ว จะขอยืมใช้ไปหนึ่งทริปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำคลิป นะฮะเพื่อ รีวิวนอกสถานที่นะฮะ ก็ที่เราทำไปนะครับ ชุดโครงเหล็กเนี่ยดัดแปลงนิดหน่อย อันนี้เป็นของเดิม ดัดแปลงนิดหน่อย เปลี่ยนไม้เปลี่ยนอะไรเข้าไป โครงเตียงก็เปลี่ยนชุดไม้แล้วก็ขยับนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะสร้างตู้เพิ่มตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนจะไม่มีตู้ นะ สร้างตู้เพิ่ม แล้วก็จะตกแต่งไฟอีกนิดหน่อยครับ คันนี้มัน ธีมมันสีดำนะฮะ เพราะว่ารถสีดำหมดเลยก็จะต้องเน้นไฟหน่อย นะครับ แล้วก็อย่างอื่นเราไม่ได้ดัดแปลงตัวรถเลย ไม่ได้เจาะรถเลยนะครับ เสียดายรถ นะฮะ เพราะว่าคันนี้เปิดหลังคาได้นะครับ ทริปนี้พรรคพวกของเรายังไม่รู้นะครับ ว่าเราจะขับคันนี้ไป เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์นะฮะ จะเข้าไปจอดเลย ตรงที่เขาจองไว้ให้เรา ก็ไปจอดให้เขาไล่กัน แล้วค่อย เปิดเผยความจริงนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปรีวิวรถกันที่นู่นด้วยนะครับ ภายในนะครับหรูหรา จากญี่ปุ่นเลยนะครับธีมสีดำ เบาะไฟฟ้านะครับ ปึ๊บนี่ขยับ เครื่องดีเซล เกียร์ออโต้ นะครับ แอดเรา ทำฟอร์มว่าจะไปขยับ ของนะ เสียงมันดัง แต่ดูทรงแล้วน่าจะไปติด
ไม่ได้แล้วอะ
ดูทรงแล้วน่าจะไปหาที่นอนมากกว่า
ไม่ได้แล้วอะพี่
พอรถข้างหลังมีแอร์นะ ไปหาตีตั๋วนอนเลยนะ
สบายอะ
ทำไมไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวเราพูดทำเอง แล้วทำไมจริงๆบอกออกแบบให้เขาเป็นแบบนี้อะตอนแรก
ต้องไปแก้ ต้องไปแก้เบาะใหม่ เวลาเดินทางด้วยรถคันใหม่ที่ไม่ใช่ปู่บัดดี้ มันก็ตื่นเต้นดีนะ เหมือนมาเที่ยวครั้งแรกเลย แต่ยังไงเราก็ยัง ชอบบัดดี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ให้ปู่ได้พักผ่อนกัน เรียบร้อยครับแอดเรา
ผมทาด้วย
ยังไม่พ้น ยังไม่พ้นดอนเมืองเลยตีตั๋วนอนแล้ว
วิดีโอนะ
เรามาถึงแล้วนะครับ ไร่เคียงตะวันเนี่ย
พูดเบา
เรามาเซอร์ไพรส์นะครับ เพื่อนๆยังไม่เคยเห็นรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแกล้งเข้าไปจอดแทรก นะ เป็นแขกไม่ได้รับเชิญ ดูเลยเขาจะว่ายังไง แต่ปลอมตัวใส่หมวก โอ้โหคนเยอะนะเนี่ย อ้าวพี่อังเคิลก็มา กันเก้าอี้จองไว้ด้วย เดี๋ยวเรา ยกเก้าอี้ออก
เขาไม่เขาไม่รู้เขาไม่รู้
ไม่รู้นู่น at A at at A เราอยู่ตรงนู้น ใครวะใครวะนั่นเรียกถามเพื่อนว่าใครวะ
เขาไม่รู้เขาไม่รู้
ใครวะ ใครวะ
พี่ปิดกระจกก่อน
ขอจอดได้วะครับ ขอ ขอจอดได้ไหม โอ้โอ้จะไล่ออกอยู่แล้ว
เลยค่ะ
ปาร์ตี้เริ่มแล้วนะครับ เสียงเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตลดธง SlowDrive ก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวเขารู้ เออ อันนี้พี่พี่เจ้าของแคมป์ เสียงดังได้ใช่ไหมครับพี่วันนี้ อ๋อตรงนั้นเขาก็ดังเหมือนกัน อันนี้มาเที่ยวธรรมดานะครับ ก็ไม่ได้ meeting อะไรนะ ก็สิบคัน มากันครบ วันนี้พี่กุ้งนะครับ แฟนพี่ไม้แคมป์รถนอน ดูท่าทางชมพู่จะชอบรถคันนี้นะ ชมพู่ ชอบไหม
ซื้ออีกคันหนึ่งเลย
ซื้อไหม
ซื้ออีกคันหนึ่งเลย
ซื้ออีกคันหนึ่งเหรอ ต้องซื้อบ้านเพื่อเอาที่จอดเลยนะ
เฝ้ารถอยู่เดี๋ยวรถหาย
ปัญหาคือไม่มีที่จอด
เดี๋ยวรถหาย
นี่ดู ยืนสบาย เดี๋ยวกลางคืนมาถ่ายตอนเปิดไฟอีกทีหนึ่ง วันนี้เราจะรีวิวคันนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า เอ่อ ก็ตั้งใจว่า เขาฝากขายนะครับคันนี้เจ้าของเดิมเนี่ยคือเขาทำรถกับผมไปแล้วเมื่อสามปีที่แล้ว แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็มาฝากขาย นะครับ แต่พอดู ดูงานสมัยก่อนที่เราทำเนี่ย มันแบบ มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะสมัยก่อน แต่มันก็สวยสมัยนั้นแหละ แต่พอสมัยนี้รู้สึกว่าเราทำใหม่ดีกว่า ก็ renovate ให้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวคืนนี้จะแยกกันนอนนะ ชมพู่นอนข้างล่างนะ เดี๋ยวผมจะนอนอยู่ข้างบน บรรยากาศบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดู การจัดไฟนะฮะ อย่างที่ผมบอกคันนี้ ตัวรถเนี่ยมันดูมืด รวมทั้งเฟอร์นิเจอร์อะไรออกมืดนะครับ แล้วก็ใส่ไฟเข้าไป นะฮะ อันเนี้ย ก็เหมือนเป็นสไตล์ไอริชผับ เหมือนพกบาร์มาเที่ยวด้วยนี่นั่งจิบไวน์กันตรงนี้นะฮะ เปิดเพลงเบาๆ มีไฟซ่อน ตรงนี้ก็มีไฟซ่อนเดี๋ยวเร่งไฟอีกนิดนึงนะ แล้วข้อดีของเปิดหลังคาเนี่ย มันยืนยืนได้เลยเนี่ย ผมยืนยืดมือสุดเลย สามารถเดินได้ทั่วเลยนะฮะ ข้างบนนี้ก็มีซ่อนไฟไว้ตลอดแนว อันเนี้ยเราไม่ต้องไปเดินสายไฟอะไร เราหาตะเกียงเก๋ๆ เหมือนเวลาเราไปตั้งแคมป์ไปกางเต็นท์นะ ก็ตะเกียงมาแขวน มันจะได้ไม่จำเจ อยากก็ย้ายไปแขวนตรงไหนก็ได้นะ ชอบครับ ก็คันนี้ เอ่อ จริงๆเขาโพสต์ขายนะ ขายแล้ว โพสต์ขายแล้วนะครับ เคยผมเคยโพสต์ลงในเพจแล้วแหละ โพสต์ขายอยู่แต่ว่า เอ่อ ยังไม่ค่อยมีคนสนใจ เพราะว่าบางคนเนี่ย เห็นว่าเป็นรถตู้หัวจรวด ก็คือคำว่าหัวจรวดเนี่ยเขาคิดว่าจริงๆหัวจรวดมีตั้งแต่ห้าหมื่นยันแสนกว่า แต่คันนี้เนี่ยด้วยการที่มันเปิดหลังคาด้วยเนี่ย ผมโพสต์ขายอยู่สามแสนห้าบางคนถ้ามองว่ามันเป็นรถหัวจรวดโตโยต้าหัวจรวดมันก็แพงนะครับ แต่คนที่มองว่ามันเปิดหลังคาได้ตรงรุ่นมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็ไม่แพงถูกถือว่าถูกนะครับ ราคานี้ สำหรับคนที่ชอบจริงๆ เนี่ยอย่างเนี้ยมัน มันถ่ายรูปสวยด้วย มองข้างนอกในวันนี้มาเนี่ยมีแต่คนมาขอดู มัน ถ้าเรามาเปิดหลังคา ในบ้านเรานะครับ งานแบบว่า ดี ไอ วาย นะก็ เกือบสองแสนแล้วนะครับ เฉพาะค่าเปิดหลังคา แต่เนี้ย เป็นชุดแต่งของ Remo นะครับ ก็เป็นแบรนด์ของอังกฤษเลยผม search ดูแล้ว มันเป็นแบรนด์แต่ง camper van จากอังกฤษ เนี่ยทุกอย่างมันจะเข้าทรงหมดเลย หนังหนึ่งเนี่ยหุ้มอย่างดีนะครับ เนี่ย ไม่ได้ว่าเพิ่งมาเจาะใหม่นะครับ เหมือนว่า ออกจากโรงงานแล้วก็ทำมาเลย แล้วก็ เรามาแต่งให้มันเป็นแนวแบบว่าเป็นเป็นเป็นบาร์จัดไฟจัดแสง มาเที่ยวเราไม่ต้องนั่งข้างนอกนั่งจิบอยู่ในนี้ แต่ว่า นี่เดี๋ยวแอดเราก็จะปูที่นอนนะครับจะปิดรถแล้วเพราะว่ายุงเริ่มมาแล้วนะครับ ข้างล่างเนี่ยนอนได้สองคน อันนี้เป็นดีไซน์ที่ผมทำตอนยุคแรกๆเลยอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็คือเป็นของเดิม อืม ตรงนี้นอนได้สองคน แล้วก็ข้างบนนอนได้อีกคนหนึ่งนะคันนี้นอนได้สามคนสบายๆ
ขอปูที่นอนหน่อย
อืม นี่ ถ้าปูที่นอนก็ใช้ผ้า ของบ้านนี่แหละครับ อ่ะทำไปนะไม่ช่วยนะ ไม่ต้องก้มดิจะ นี่หลังคาสูงแล้วไม่ต้องก้มแล้ว
เออมันความเคยชินน่ะ ความเคยชินนะคะ
ปูที่นอนเสร็จแล้วนะครับชมพู่บอกชอบมากเลย อยากได้ไว้เอง วันนี้แยกกันนอนนะ แต่ปัญหาคือ หลังคาที่เปิดอย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะไปติดแอร์ตรงไหนนะครับแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมนอนได้อยู่แล้วผมนอน เที่ยวมาห้าปีผมไม่เคยติดแอร์เลยแต่ว่าถ้าจะติดแอร์เนี่ย มันติดได้แหละครับจะติดตำแหน่งนี้ก็ได้แต่มันไม่สวย ก็ถ้าถ้าที่เล็งๆไว้นะครับก็อาจจะ แขวนอยู่แขวนอยู่ใต้เคาน์เตอร์นี้
ไม่น่าจะสวย
มันไม่สวยหรอกแต่บางคนเขาต้องการนอนแอร์ไง ใต้เตียงนี้นะครับก็มีลิ้นชักเก็บของแต่ว่าผมยังทำไม่เสร็จยังไม่ได้ใส่รางนะฮะ แล้วก็ ลิ้นชัก อีกสามใบ ตรงนี้ที่เก็บ ส้วมเคลื่อนที่ของเรานะครับ แต่ว่าส้วมเคลื่อนที่ของเราอ่ะจะไม่เหมือนคนอื่น นี่ อันนี้คือส้วมเคลื่อนที่ของเรา ปกติเนี่ยส้วมเคลื่อนที่ที่ใช้ใช้กันเนี่ยก็เต็มที่ก็แค่ใช้ ถ่ายเบาไม่ค่อยมีคนที่จะขี้ใส่ส้วมเคลื่อนที่หรอกครับ แล้วก็ถังเนี้ย ดีเพราะว่า มันเก็บกลิ่นได้ดีนะครับแล้วก็ล้างง่าย เนี่ยตำแหน่งเนี้ยผมขอโทษนะครับ คือเวลา ลุกขึ้นมาจากที่นอนเนี่ยผมก็นั่งตรงนี้ได้เลย ส่วนผู้หญิงเนี่ยเขาก็นั่งได้ของเขานะชมพู่เนี่ยเขานั่งแต่บางทีลุกขึ้นมามันจะติดตูดขึ้นมา
ไม่ไม่
เราก็สะดวกใช้แบบนี้นะครับ อย่างบางทีเนี่ยถ้าทริปยาวๆเนี่ยเราก็เอาไปเลยคนละคนละถัง แล้วมันก็วางซ้อนกันได้ ก็แยกไปเลยห้องน้ำหญิงชาย ล้างใครล้างมันนะครับ ง่ายสะดวก เก็บกลิ่นได้ดีมากครับ ก็ ก็แนะไม่อยากแนะนำนะ แต่ว่าถ้าใครคิดว่ามันดีก็ลองเอาไปใช้ดู ผมใช้อย่างนี้มานานมากแล้ว
สิ่งที่ทำให้เธอไว้วัน
แคมรถนอน featuring กับเฉลิมชัยซาว
กลับเข้ามาให้เธอเห็นใจ และขอให้เธออภัย แล้วฉันต้องทำ
เออกันยามีสามมีสี่มีห้า
จริงอะ
อ๋อพี่วีพี่วี
มากันกิน
พี่ไม่ต้องลองส่งเลยดีกว่า ลองส่ง
พี่ต้องเตรียมไปแพ็คด้วยให้พี่เหรอ
อ่ะหนึ่งสองสาม
พี่ให้เพราะว่าสวามี
Happy
Birthday to you Happy
ให้สวามี
พ่อน้องพี่น้อง ให้ชมพู่ให้ชมพู่ให้ชมพู่
เกิดกันสี่คนเดือนนี้
ชมพู่ด้วยให้เอ็มให้เนาะ
นี่ชมพู่อยู่นี่อ่านี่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 ผู้นี่ผู้
เอ็มให้ชมพู่เนาะพี่ไอ้มายืนหน้าแถวตรงนี้เลย
กี่คนนะสามสามคนเหรอ สี่คน
สี่คน
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy you Happy birthday to you Happy โอ้ยร้องยากอะ
นี่ร้องเลยดิ
Happy birthday Happy Happy birthday
สุขภาพแข็งแรงอ้าว Happy
Happy birthday to you
ไปไปไปอ่า
วันนี้ได้ของขวัญจากพี่วีด้วยนะ เบียร์สิงห์หนึ่งแพ็ค
ไหนอะของขวัญผมอยู่ไหนอะ
นี่อยู่นี่
กลับแทบโปกเลยว่ะ
อันนี้ขวดที่สี่แล้วเนี่ยไอ้ขวดที่ห้าเนี่ยนี่ขวดที่ห้านะ อันนี้มุมมองจากที่นอนบนหลังคานะครับ ยังวางพัดลมได้นะ นี่เพื่อนๆเราอยู่ข้างล่าง ก็นอนสบายนะครับ แต่ว่าเวลาแบบเปลี่ยนท่าชันเข่าเนี่ยอาจจะติดนิดนึง Good morning ชมพู่ ไหน นี่ บรรยากาศห้องนอนฮะ นี่ ริมน้ำ ชมพู่อยู่ข้างล่าง ทำอะไรกินอ่ะ
เก็บของ
เก็บอะไรไม่ทำของกินอ่ะ
ชีจัดเต็มตั้งแต่เครื่องหัว ชุดถุงเท้ารองเท้าแล้วโซก็คือหลายชั้นมาก มีเสื้อข้างในเสื้อกั๊กแล้วก็สูทคือเยอะวันนี้คือเยอะเยอะเยอะทุกคนอาจจะมีกระเป๋าด้วย พอมีลูกแล้วแบบสะดวก